มาเพิ่งผ่านวันแม่มาโฟร์ทค่ะ
ครับผม
ออกงานกับแม่แล้วด้วยก็
ใช่
ออกไปแล้วหนึ่ง
ออกงานกับแม่ไปแล้วครับ
ได้ของขวัญวันแม่มีอะไรให้คุณแม่ไหมเนี่ย
ของขวัญวันแม่เหรอ ยังไม่มีให้เลย แต่ว่าวันนั้นน่ะวันแม่ผมทำงานตั้งแต่เช้าไง ก็เลยไปวิ่งไปวิ่งวันแม่ตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยก็เลย เสร็จแล้วไปซ้อมคอนเสิร์ตต่อถึงประมาณสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ย พอกลับมาปุ๊บแม่ก็นั่งไลฟ์ ขายของอยู่มั้งคอนโดมาครับ แล้วเขาก็มากอดทีนึงแล้วเขาบอกว่าสุขสันต์วันแม่นะ
หรอ
เออใช่ครับ แล้วเขา
คือแม่กอดเรา
ใช่แม่กอดผมว่าเอ้ยสุขสันต์วันแม่นะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กลับบ้านไปแค่นั้นก็แบบจากที่แบบทั้งวันมาวิ่งตั้งแต่เช้าตีห้าอะไรเงี้ยยังยังเย็นซ้อมคอนเสิร์ตเหนื่อยๆอะไรเงี้ยหายเหนื่อยเลยครับ
<laughs> มา
เออ
ใช่
แต่ช่วงนี้เราก็ซ้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างมันมันไปถึงไหนแล้วตอนนี้
มันไปถึงไหนแล้วเหรอ ตอนนี้เกินครึ่งทางมาเยอะมากๆแล้วครับ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
มองกลางเออ
ใช่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็ตั้งใจฝึกซ้อมเต็มที่ครับ ก็เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ต้องไปซ้อมอีกครับใช่
เออพี่ขอย้อนถามถึงวันแม่ที่ผ่านมาเห็นเราพาแม่ออกงานแล้วมันเป็นมีมเรารู้ไหมครับที่แม่พูดแซวเราอะไรเงี้ยมันกลายเป็นมีมที่คนแบบว่าแชร์กันพูดแล้วก็แซวเราถึงตอนนี้ด้วย
เห็นเห็นเห็นผมชอบดู TikTok แม่ผมจะขึ้นใน
เออ
feed ผมตลอดเลย ผมยิ่งกดเข้าไปดูแม่ก็จะยิ่งขึ้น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 อะไร
แม่เราดังมากเลยนะตอนนี้
อืม
โอ้โห
จริงเหมือนว่า
<laughs>
อย่าไปพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่เขาจะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาลอยไง
อ๋อเดี๋ยวเขาเหลิง
อ๋อ
เดี๋ยวเขาบอ
นี่เหรอ
เดี๋ยวแม่เขาหลงตัวเองเหรอ
กว่าเฮ้ยเขาดังเออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเหลิงนะเออ
แล้วจริงๆเขาดูแบบโซเชียลอะไรอย่างงี้บ้างไหมเขารู้ไหมว่าแบบคนพูดถึงเขาเยอะ
ใช่เขาก็เขาก็จะแบบว่าเขาก็จะชอบอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็อยากจะอยากให้ลูกเป็นดาราตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขาก็เหมือนแบบอยากเป็นเป็นแบบอ่าเป็นนักแสดงเป็นอะไรด้วยอะไรเงี้ย แล้วพอแล้วพอแบบเออยิ่งแฟนคลับชอบอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจเลยครับ
แล้ววันนั้นออกงานเจอแฟนคลับเยอะด้วยนี่
ใช่เยอะมากครับคนไปให้กำลังใจแม่ผมเยอะมาก
อืม
แม่ออกงานปุ๊บไม่ตายไม่เลยอ่ะ
อืม จริง
ถูก
ไปใครไป train มาให้แบบนี้
ไม่รู้
โค้ช
ขนาดผมออกงานเองผมยังจะตายเลย
เออ
แม่ผม
แล้วตอนนั้นโฟร์ทแบบว่าสัมภาษณ์กับแม่โฟร์ทตกใจเลยที่แม่พูดตรงแล้วก็เป็นแบบเป็นไวรัลสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ถูกแล้วผมไม่ได้พูดเลยครับ
เออ
แม่ผมพูดอย่างเดียว แล้วเขากลับมาบ้านมาบอกอีกบอกว่า เออเนี่ยแม่ยังไม่ได้พูดหมดเลย
โอ้ ก็คือแม่แม่แบบชอบวงการบันเทิงมาก
ใช่เขาเขาน่าจะชอบพูดนะครับใช่
เออผลักดันเลยไหมเพราะว่าตอนเนี้ยเขามีเป็นที่รู้จักเยอะแล้ว
ใช่
ใช่
อ๋อเขาไม่ต้องผลักดันเขาผลักดันตัวเองครับ
เอง <laughs>
เก่งเก่ง
หรือว่าต้องแบบว่าเชิญมาเล่นซีรีส์กับเราสักเรื่อง
อ่าแต่ก็มีนะงานในค่ายบอกว่าติดต่อไปแล้วบอกว่า
แขกรับเชิญ
เอ้ยแม่โฟร์ทเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญได้ไหมเออ
อ๋อ แล้วมีแล้วคุณแม่รับยัง
อ่าคุณต้องดูก่อนว่ารับจะรับหรือเปล่าอ่าคนนี้เขา
เออแต่คุณแม่อยากเล่นไหมครับ
อะไรครับ
แต่คุณแม่อยากเล่นไหมในความรู้สึกที่เขาบอก
ไม่เขาดูเป็นงานงานครับ ใช่เขาก็แบบจะเล่นตัวบ้างอะไรเงี้ยให้
อ๋อ อ๋อ
อุ้ยเล่นตัวด้วยเหรอ
ค่าตัวมันดีด
อันนี้อันนี้เราขัดขวางแม่เราอยู่หรือเปล่าหรือว่ากันซีนแม่อยู่หรือเปล่าตอนนี้
ไม่เขาเขาจะเล่นตัวเพื่อให้ค่าตัวมันแบบ up ขึ้นไงอ่าเพราะว่าเขาไม่รับงานนะแบบว่าห้าบาทสิบบาทเออ
อ๋อ สุ่มสี่สุ่มห้าเออเออเออ
ใช่จริง
จริง
มี step ความดังนะ
ๆใช่มี rate มี rate เขาเออ
ก็ต้องมาลุ้นกันเนาะอาจจะได้เห็นแม่แบบเป็นแขกรับเชิญในตามซีรีส์ต่างๆ
ใช่ใช่ครับ
ต้องรอดูว่าคิวคุณแม่ว่างหรือเปล่า
ใช่ครับดูว่าว่างว่า
เออ
อะไรครับ นั่งดีกว่า
<laughs> มีไหมมีไหม
แม่เอ้ยมีบอกแล้วแม่อยากขึ้นคอน อนเสิร์ตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เอาจะขายของ
เออ อ๋อแต่เขาร้องเพลงได้ใช่ไหม
อ๋อ
อะไรครับ
เขาร้องเพลงได้ไหม
เขาร้องเพลงต้องรอดูอ่ะ
เอ้ยเอ้าแสดงว่าขึ้นเหรอ
อ้าวไม่เชื่อเอาต้องไปขอให้เขาร้องเพลงให้ดู
เออ
แต่ว่าเขาร้องเพลงเก่งมากนะแม่ผมอ่ะเออจริง
อ่า
โพส
อะไรครับ อ๋อไม่เป็นไรครับช้ำแค่กายใจไม่ได้ช้ำเอ้ย
มันมันเกิดจากอะไรคะมันหนักเกินไปหรือว่ายังไง
ก็มันอ่า มันก็หนักแหละแต่ว่าก็พร้อมสู้ครับอยากให้เอออยากให้แฟนๆมีความสุขอะไรเงี้ยไม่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 ต้องมาโฟกัสว่าเออมันมันอะไรครับโอ้ย
อ่ะ
เออ
เออ
โอเคต่อ
นั่นแหละนั่นแหละก็ไม่ไม่ไม่ต้องมาโฟกัสหรอกว่าผมจะเจ็บตัวอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นอะไรมากอะไรเงี้ยก็อยากให้โฟกัสความสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
อ่า โค้ชขอสักหนึ่งเรื่องกับเรื่องที่ของคู่จิ้นเรา
ครับผม
ที่โดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยได้มีการคุยกันหรือเขามีมาปรึกษาอะไรไหมลูก
อ๋อ ถ้าเจอกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยครับเพราะว่าเจมีไนน์ตอนนี้เหมือนเจ็บข้อเท้ามั้งแล้วเขาพักไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่มีแกปที่ให้เจอกันแต่ว่าก็เห็นเห็นเห็นเขาผ่านๆอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
อย่างเรามีให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ครับก็ ก็ ก็ให้กำลังใจถามว่าเป็นไรแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเออโอเคโอเคอะไรเงี้ย
แต่โฟร์ก็ได้เห็นใช่ไหมเพราะว่าเหมือนแบบเราก็อยู่ในที่แบบคุยกันด้วยอ่ะ
อย่างสภาพ
ใช่ครับใช่ก็ก็เห็นใจเห็นใจเจมีไนน์
เหมือนหลายคนบอกว่าโฟร์แบบพยายามจะแบบเบรกเจมีไนน์แล้ว
พยายาม จะหลีกเลี่ยงแล้ว
อ่าครับก็ที่จริงผมว่าเจตนาเจมีไนน์ไม่ได้แบบอยากจะไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรอกครับเขาแค่เอ่ออาจจะ อ่าเผลอหลุดพูดไปอะไรเงี้ยใช่แต่เขาก็ขอโทษแล้วอะไรเงี้ย
อย่างสภาพจิตใจของเราเองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจเหรอก็ ผมไม่ <laughs> ผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เช็ค
เออไม่ได้เช็คใช่ผมก็ช่วงนี้ก็ อ่าซ้อมคอนเสิร์ตหนักครับใช่ก็โฟกัสคอนเสิร์ตเป็นหลักอะไรเงี้ยแต่ว่าอืมก็สงสารเห็นใจเห็นใจครับก็ถ้าสมมุติผมเห็นเขาผมก็ไปดูดูเหมือนกันนะผมก็เป็นห่วงเจมีไนน์เหมือนกันนะเพราะว่า บางคอมเมนต์อ่าอาจจะติได้อะไรเงี้ยผมเข้าใจแต่ว่าบางคอมเมนต์อาจจะเกินไปอะไรเงี้ยถ้าสมมติเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดแบบร้ายแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็
อย่างตอนนี้เจมีไนน์เขาเลิกดูโซเชียลไปเลยไหม
อะไรครับ
เขาเลิกอ่านโซเชียลไปเลยไหมเพราะว่าคอมเมนต์มันค่อนข้าง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็แบบเราก็ได้รับเราก็เป็นแบบบทเรียนกับชีวิต
ใช่มันก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นเป็นบทเรียนว่าเอออะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรเงี้ยก็ ทุกวันนี้เวลาจะพูดอะไรต้องระมัดระวังอะไรเงี้ยกลัวไปทำร้ายความรู้สึกใครอะไรเงี้ยผมก็มีบทเรียนของผมอะไรเงี้ย
เราต้องคิดเยอะขึ้นไหมเวลาเราเรา
ใช่ก็ต้องคิดเยอะขึ้นครับใช่ครับแต่ว่ามันอยู่ที่เจตนามากกว่าครับถ้าสมมุติเจตนาอ่าดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยผมว่าเจตนาเจมีไนน์ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อแบบใครเลยอะไรเงี้ยใช่
โอเคนะทุกคน
โอเคค่ะ
ขอบคุณจ้า
อินเสิร์ตนะคะ
ตรงกลางเลยก็ได้ลูกปะตรงกลางก่อนปะ ไม่ตรง ตรงกลางเลยครับผม ตรงกลางเลย
ขออีกสองนาทีขออีกสอง ทุกคนได้